กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งอีกหัวข้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะหัวข้อมื้อนี้สิเฮ็ดหัวข้อสิ่งที่คุณคิดไว้จะประสบผลสำเร็จไหมเนาะจ้ะเนาะกัลยาณมิตรทุกท่านที่ผ่านเข้ามาพ้อและเอ่อหมู่ๆพวกๆอ่าทั้งหลายก็เลยบ่ว่าสิเป็นลุงป้าน้าอาเนาะจ้ะเนาะเอ่อคิดอิหยังไว้อยู่ในใจเอ่อเอ่อสิประสบผลสำเร็จบ่ในสิ่งที่ที่เอ่อคิดไว้เนาะจ้ะเนาะมาบ่ว่าสิเป็นเรื่องการงานการเงินความรักก็ได้มาเบิ่งกัน อืม สิประสบผลสำเร็จเด้อจ้าเด้อไพ่สมหวังขึ้นเอ่อ The World ขึ้นเลย ใบแรกเลยบ่ว่าเจ้าคิดสิเฮ็ดอิหยังบ่ว่าสิเป็นการงานความรักเอ่อสิประสบผลสำเร็จเอ่อในสิ่งที่เจ้าคิดไว้เนาะจ้ะเนาะอืมเห็นบ่ไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นเอ่อสิ่งใดที่เจ้าคิดไว้ที่วางแผนไว้เอ่อในใจเจ้าที่เจ้าคิด ว่าอยากมีบ้านหรือว่าเปิดร้านขายเอ่อเครื่องประดับหรืออ่าอิหยังก็อย่าจิวเวลรี่หรือร้านขายดอกไม้หรือสิเป็นเอ่ออิหยังก็อย่าเนาะจ้ะหรือร้านตัดผม หรือว่าอิหยังที่คิดกัน